โรงเรียนบ้านกุดกระนวนนะคะ มีภาพบรรยากาศและก็วิดีโอในการถ่ายภาพบรรยากาศตลอดปีการศึกษานะคะของ นักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 และก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ซึ่งงานปัจฉิมของนักเรียนทั้งสองชั้นนี้ถูกจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นะคะ ภาพบรรยากาศและก็วิดีโอจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
อยากบอกอะไรน้องๆขอสามคำ
อยากบอกว่า
เอาสามคำสามพยางค์นี่เนี่ยสามคำ
อยากกลับมาเหมือนเดิม รักมากครับ
กำลังจะจบแล้วมีอะไรอยากฝากถึงน้องๆไหมคะ
ไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะ
แล้วมีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมไหมคะ
เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่น
รักน้องๆมากครับ
เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืน
ครับในวันนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆนักเรียนของเรานะครับที่ได้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 นะครับก็มีพี่ป.6 กับน้องอนุบาล 3 ในโอกาสนี้ผอ.ก็ขอให้ลูกๆนักเรียนนะครับมุ่งมั่นตั้งใจถึงแม้เราจะสำเร็จการศึกษาในวันนี้ แต่นั่นก็คือการเริ่มต้น ในการศึกษาต่อในระดับต่อไปนะครับ อนุบาล 3 ก็ก้าวเข้าสู่ชั้นป.1 แล้วก็พี่ป.6 ก็จะเข้าศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ต่อไป นะครับ ก็ขอให้ ลูกๆนักเรียนมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่ออนาคตของตัวเอง เพื่อ อนาคตของ หมู่บ้านของตำบลของชุมชนของประเทศชาติต่อไปนะครับผอ.ก็เอาใจช่วยเสมอ อยากได้คำแนะนำก็ ยังกลับมาบ้านหลังนี้ได้เสมอ ขอให้นักเรียนทุกนักเรียนโชคดีนะครับ
นะคะคุณครูก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับนักเรียนชั้นป .6 นะคะ ที่จะสำเร็จการศึกษานะคะคุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุขกับโรงเรียนใหม่ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆป .6 ของเราทุกคนนะคะ คุณครูจอยนะคะก็ขอให้ลูกๆชั้นป .6 ของเรานะคะ พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะ ไปที่ไหนไปโรงเรียนใหม่ก็ขอให้มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา แล้วก็ขอให้ลูกๆของเรานะคะดำเนิน ชีวิตนะคะ ให้เป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของ ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไหนเอาไปกี่อัน ไหนนับซิเอาไปกี่อัน หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าถุงคุณนะเอาไปขายที่ไหน
เอาไปขายตลาดนัด
ตลาดนัดถุงละเท่าไหร่
50 บาท
ป.6มาถ่ายรูปกัน โอ้เดี๋ยวกล้องลายเช็ดก่อน